ในขณะที่เศรษฐกิจผันผวน สกุลเงินหลายประเทศอ่อนค่าลงหนึ่งในนั้น คือ เงินกีบลาว ที่ตอนนี้ถูกพูดถึงอย่างมากในประเทศไทย แต่เบื้องหลังเงินกีบอ่อนค่า คือชีวิตคนลาวที่ต้องดิ้นรนทุกวัน อัตราเงินเฟ้อสูง ลาวมีปัญหาเรื่องอัตราเงินเฟ้อสูงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งหมายความว่าเงินที่มีมูลค่าไม่สามารถซื้อสินค้าหรือบริการได้มากเท่าเดิม ความผิดปกติในเศรษฐกิจ การผลิตสินค้า และภาครัฐที่ต้องพึ่งพาการกู้ยืมเงิน ทำให้เงินกีบเสื่อมค่าลงเรื่อยๆ เงินกีบลาวเป็นเงินสกุลที่มีมูลค่าต่ำเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักในโลก ซึ่งมีหลายสาเหตุที่ทำให้ค่าเงินกีบลาวมีมูลค่าต่ำ 1. อัตราเงินเฟ้อสูง ลาวมีปัญหาเรื่องอัตราเงินเฟ้อสูงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งหมายความว่าเงินที่มีมูลค่าไม่สามารถซื้อสินค้าหรือบริการได้มากเท่าเดิม ความผิดปกติในเศรษฐกิจ การผลิตสินค้า และภาครัฐที่ต้องพึ่งพาการกู้ยืมเงิน ทำให้เงินกีบเสื่อมค่าลงเรื่อยๆ 2. การพึ่งพาการนำเข้า ลาวเป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้าและบริการจากต่างประเทศอย่างมาก ซึ่งทำให้เงินกีบต้องมีการแลกเปลี่ยนกับสกุลเงินต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง เมื่อการนำเข้าเกินดุลอาจทำให้เงินกีบตกต่ำลง และการรักษาเสถียรภาพของเงินในประเทศทำได้ยาก 3. การขาดแคลนแหล่งรายได้ภายในประเทศ ลาวเป็นประเทศที่มีรายได้จากภาษี และการผลิตในภายในประเทศไม่สูงเท่าประเทศอื่นในภูมิภาค โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศเช่นไทยหรือเวียดนาม ซึ่งการขาดแคลนแหล่งรายได้ภายในทำให้รัฐบาลต้องหันไปพึ่งพาการกู้เงินจากต่างประเทศ และลดมูลค่าเงินกีบ การเปรียบเทียบระหว่างเงินบาทกับกีบลาวในแง่ของมูลค่า และการใช้งานมีความแตกต่างอย่างชัดเจน ซึ่งสามารถอธิบายได้ตามนี้ 1. มูลค่าของเงิน เงินบาทบาทไทยเป็นหนึ่งในสกุลเงินที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงในภูมิภาคอาเซียน โดยมีอัตราแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างคงที่และสม่ำเสมอ เมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆ บาทไทยถูกใช้ทั้งในประเทศ และเป็นที่ยอมรับในหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นในกัมพูชาและเมียนมา กีบลาว กีบลาวมีมูลค่าต่ำมาก เมื่อเทียบกับเงินบาท เนื่องจากการเงินของลาวมีปัญหาหลายด้าน ทั้งการขาดแคลนแหล่งรายได้ภายในประเทศ และหนี้สาธารณะที่สูง ทำให้เงินกีบลาวมีการตกต่ำในหลายปีที่ผ่านมา ปัจจุบันอัตราแลกเปลี่ยนของกีบกับเงินบาทอาจอยู่ที่ 1 บาทเท่ากับ 2,500 ถึง 3,000 กีบ ขึ้นอยู่กับตลาด 2. อัตราแลกเปลี่ยน เงินบาท อัตราแลกเปลี่ยนของเงินบาทมีความเสถียรและมีการใช้งานในระดับสากล สามารถใช้แลกเปลี่ยนในหลายประเทศ รวมทั้งในแถบอาเซียนและประเทศใกล้เคียง กีบลาวมักจะไม่ได้ใช้ในการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศมากนัก และมูลค่าของมันมักมีความผันผวนสูง ซึ่งเกิดจากปัญหาภายในประเทศลาว